ครับ สวัสดีครับผมธารธรนะครับ วันนี้มากับมีดพับ Ganzo นะครับ เอฟ บี ไค เหมือนเดิมนะครับผม ก็รุ่นนี้จะเป็นเอ่อ F นะ F เจ็ดห้าสามสาม บี เค มาตัวเดียวนะครับ หมดแล้วนะครับที่โรงงาน ถ้ารุ่นนี้ท่านชอบต้องรีบเก็บสะสมไว้นะครับ China Ganzo ทู นี่ก็เป็นบริษัทที่ประเทศจีนนะครับ Made in China เอ่อเขาผลิตตัวเครื่องมือด้วย จะมีเอ่อมีดพับอเนกประสงค์ด้วยนะครับ โอเค กล่องก็ปกติทั่วไปนะครับ ของ standard ของเขาอยู่แล้วนะครับ มีถุงผ้ามาให้ ซองเอ่อใส่มีดมานะครับ แล้วก็ซองกันชื้นนะครับผม ปกตินะครับ โอเค ก็ทรงอารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ปลายแหลมนะครับ เอ่อสันงุ้มลงนิดนึง โลโก้ชัดเจนด้าม จี สิบ สีดำนะครับ เหลือเล่มเดียวสุดท้ายนะครับผม ถ้าชอบทรงชอบสะสมก็ เอ่อ ทักมาได้สั่งซื้อได้นะครับ โอเค เบลผ้านะครับผม โอเค ต้องออกแรงนิดนึงมันค่อนข้างจะโค้งครับ มันอันนี้มันเข้าก่อน แต่อันนี้มันเล็กไปหน่อย ถ้ามันตรงกว่านี้หน่อยจะจะดีครับ แต่ก็ถือว่าได้ผ่านนะครับอลองเบลผ้าดูนะครับ ใบมันกว้างไปนิดนึง โคนนะครับกว้างไป ไอ้นี่มันเรียวไปนิดนึง โอเค ผ่านนะครับผม โอเค หมดไปแล้วครับเบลหนึ่งม้วนเรียบร้อย เบลผ้าตัดเทสให้ดูเนี่ยหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกระดาษนะครับผมอืมลองใหม่นะครับ มันสะดุดอะไรวะ ก็ไม่มีนะ อ่า โอเคนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็ทรงมันสวยครับ แต่ว่าตรงนี้มันผมว่ามันป้านไปหน่อย ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้ามันเรียวกว่านี้มันจะตัดดีกว่านี้ มันทำให้มันมันตัดแล้วมันหายไปนิดนึง มันเข้าเร็วเว้ย มันเข้าเร็วไปหน่อยนะครับ อ่า ให้ดูด้ามกันนะครับ ให้ให้ให้ดูตัวมันกันนะครับ ลมดำมานะครับผม โลโก้ขาวชัดเจนนะครับ เออเป็น Exit Lock นะครับ Exit Lock ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะไป ตรงนี้พอดีนะครับกับ ก้นของใบมีดนะครับมันก็จะเด้งล็อกให้เราด้วย นะครับ Axis Lock ถ้าใช้ก็ต้องระวังนิดนึง นะครับ ต้องขึ้นให้สุด เดี๋ยวจะทำให้ดูนะอันนี้ลงก็เขย่าเอานะครับ แล้วก็เอานิ้วไปช่วยกวาดเข้ามาวับ นะครับผม อ่า Axis Lock ก็กดแล้วก็สะบัดนะครับกดกดลง โป้งชี้นะครับ นะครับให้ดังดังแต๊ก แล้วก็ปล่อยมันลงนะครับจังหวะแต๊กก็ปล่อยลงพอดีมันก็จะเข้าล็อกมันนะครับ ส่วนเก็บเนี่ย Axis Lock มันจะเข้ายังเข้าไม่สุดนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า มันช่วยดันเข้าไปด้วยนะครับ อ่าจังหวะจะเป็นอย่างนั้น นะครับผม ไม่มีเขียนแล้วนะครับข้างล่างไม่มีเส้น liner lock หรืออะไรล็อกนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ด้าม จี สิบ นะครับก็ลายเป็นลายผ้า เอ่อเนียนๆนะครับแล้วก็มีเล่นลายอะไรนิดหน่อย ด้านท้ายอ่ามีสามรูแสดงว่า คลิปตัวเนี้ยสามารถที่จะถอดไอ้น็อตสามตัวเนี้ยมาใส่ด้านนี้ได้นะครับก็เหมาะสำหรับทั้งซ้ายทั้งขวา ของท่านนะครับ เอ่อมีรูร้อยเชือกนะครับ โอเคดูอีกฝั่งนึงนะครับ มันค่อนข้างดำนะครับด้ามดำนะครับตัวนี้ เหลือตัวเดียวนะครับโรงงาน เขาบอกเขาเหลือตัวเดียวมีแค่นี้ อ่าอันนี้ไม่เขียนตัวย่อ เอฟ บี นะครับเปลี่ยนเขียน Firebird เลย Firebird Kite เลยนะครับ Make by Ganzo นะครับ เอฟ เจ็ดห้าสาม มันมีรุ่นย่อยลงไปอีกก็คือ เจ็ดห้าสามสาม อันตัวเนี้ยคือ เจ็ดห้าสามสาม นะครับผม สี่สี่ศูนย์ ซี คือ Stainless Steel Stainless Steel ใบมีดเขานะครับเป็น Stainless Steel จริงๆมันเป็น Stainless แต่ว่าเขาไปรมดำ ไปเคลือบสีผิวให้มันสีดำนะครับผม ไม่ต้องงงนะครับผม อ่าครับผม คนซ้ายนะครับ ซ้ายเนี่ยก็จริงๆต้องเอาคลิปมาไว้ฝั่งนี้มันจะได้ เกาะได้นะครับ อ่าครับผม อันนี้ไม่มีเกาะก็ต้องสะบัดแรงนิดนึงนะครับเก็บก็ แนะนำก็ให้เขย่าลงมานิดนึง ชี้ไปกวาดกลางไปกวาดมานางเก็บก็รวบ นะครับประมาณนี้นะครับไม่โดนนิ้วนะครับ อ่าแต่ตอนมันรวบลงมาก็อย่าให้นิ้วมันเข้าไปในร่อง นะครับผมก็ผมใช้เขย่านะครับ อ่าโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมหยุด หยุดภาพนี้ไว้ให้ดูนะครับ สนใจทักมาได้ครับ ลงไว้สามที่นะครับผม Facebook YouTube Shopee นะครับผม เดี๋ยวจะมีรายละเอียดสเปคคร่าวๆกว้างยาวน้ำหนักนู่นนี่อะไรให้ด้วยนะครับผม สงสัยตรงไหนทักมาได้นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ สั่งซื้อนะครับ Shopee ก็กดสั่งได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ